บ่เทิดนี่ลองใจบ่
เราลองใจว่าเมียคอยซื่อสัตย์หรือสัตย์ซื่อสำใด
โอ้
อืม
เอ้า
เจ้าว่าอันพ่อแพทย์มักเจ้าบ่เลยนี่ ฮะ
บ่ก็บ่ได้อยากมั่งครอบครัวของพ่อแพทย์
เอา
อันนี้นี้เราฮู้จักเบ้าได้
ลายรู้จัก เนาะ
เราบ่อยากมาครอบครัวของพ่อแพทย์เราอะ
ถือว่าสุดยอดเนาะ
อืมแต่ความจริงนะกันว่าคอยเอานี่จากพ่อแพทย์ป้าหันเมียกับจักกับไปเจอกันนี่
ว้า
โอ้พ่อแพทย์ พ่อแพทย์เบิดจักสิว่ามีแต่หัวอย่างเดียวป่ะนี้
ว่าบ่ลีบ่เลยนี่
อืม
มักเจ้ารถวะฮะ
ไปเจอสามีคนนี้ก็เฮ็ดนี่ป้าเมียหมดละ
เอา
โอ้ย่านแล้วข่อยก็ได้ย่านแล้ว
พ่อแพทย์ย่าแม่พ่อลุงแพทย์
ย่านเสน่ห์เจ้าใบ
อย่าไปใส่แล้วเราสิปาเมียเราเด้อ
อย่ามาใส่ข่อยได้ข่อยย่านได้
เจ้าเคยได้ยินบอสนีสดชื่น
ย่านติดบ่พ่อแพทย์ยันติดอาต้อนบ่
แม่น
เจ้าเคยได้ยินบอสนีสดชื่น
บ่ได้
เสน่ห์สดชื่น สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องค่อยค่ำลงแรงแล้วก็กลับเข้ามาหาสาวใบ บ่าวเทิดอีกคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย
ค่อยคำลงแรกอีกเลย
เข้ามาแปลกตาไปแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น
แต่งตัวงามบ่พ่อแพทย์
แต่งโตวงามแล้วก็ผู้ใดเอาเตียงมานี่สบาย
บู ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาให้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาให้
เลย
ฮู้จักมานะ
โมโหไอายปลาทูเอามา
ไผสิเว้าเพิ่นไปทั่วทีป
อ้าวไอายปลาทูอะไรซื้อเราไอายปลาทู
ไอ้ปลาทู
อันผู้เอาปลาทูมาให้เรานี่เราประจักษ์ชื่อบ่คำนั่น
โอ้
บ่คำนั่นแม่นเราอะ
เอาเอาเอาโดยโดยโดย
มาก็เป็นคาบาแสน
เราเคยเอาปลาทูให้บ่
โดย
โอ้ก็เลยเอิ้นไอ้ปลาทู
เราบูจักก็ชื่อเราว่าอ้ายปลาทู
เอาสบายดีก่อนนี่นะเออสบายดีงามๆเด้อ
อืมเห็นงามแท้อันนี้ฮะ
เวลาเพิ่นมากะสบายดีเจ้ากะ
ไอ้เถิดจากเราอยู่ใส่เห็นแบบนี้แหละเรามาหมักหมักไป
ป้า
ยกมือสบายดี
รีนะ
ทางอัน
ในเด้อบัดน่ะ
บ่าวจานโอได้ไปทั้งมานะฮะ
อ้อ
ข้าวเปียกกันเจ้าสั่งแล้วเนาะ
ได้กินคนเดียว เออ
อ่ะสมใจจาก
บ่เนาะ
มีไม้ทูพร้อมแล้ว
เฮ็ดอะไรล่ะนุ่มดิ
เนาะบ่
ขอบใจด้วยไอ้
อ่า
เอ้ยนกบ่เป็นแหละ
เออ โนบ่เป็นเลย
ดีใจอยู่บ่
เออดีใจได้กินไอ้เถิดไปใส่อะไรไปกินคนเดียวไปกินบ่แซ่บ
เอิ้นดู เอิ้นอ้ายดูเอิ้นเอิ้นอ้ายเถิดดู
ไอ้เถิดบ่มีไอ้เถิด
บ่เทิด เราย่างไปทางนั้นบ่เจ้าบ่น่ะ
เป็นจะได้อัน
สงสัยย่านเราไปเอาไม้
นี่นี่เราเข้าไปในนี่เขาเดียวนึงเคยเห็นวับวับ
เราไปตัดเอาไม้
สบาย
หักโตจริงเราอยู่พุ่น
ตัวจริงนี่
หักโตปลอมลุงวังเขามัดวิน
หลายคนบ่มาหาเจ้านะน้องใบ
เอาแล้ว ลองแล้วว่าเสือชั้นในใหม่นะ ยังบ่ติดออกเบอร์ออก
เออ บ่
พอดีเลยป่ะฮะ
ให้เขาเลื่อมตาปากกายจับนมคอย
อ่าบอกบอกกำไพจนถามเดี๋ยวนี้
อ๋อ ลองเลยพ่อเพชร
อ่า
พอดีเลย
จ้าเราแล้วชื่อให้เราเลยบอกกำไพเอ้ย
แล้วว่าแล้วเราเอาฮอตเบอร์ออกว่ะ
ไอ้เถิด เอาเอิญไอ้เถิดเอิญไอ้เถิดมาหน่อย แต่คอยสิพาเรากินว่าไพ่สิจับนี่ไม่ทู่เป็น
จง จงไว้ให้เราจงไว้ให้เรา
<laughs> ฉันไอ้เธอจับนี่ไม่ทู่มาเป็นอยู่นะเนี่ย
อันนี้นะเพิ่นซื้อซื้อให้เจ้ากินได้
เบาดี
ด้วย
เงินเหลือจากซื้อเสื้อน้อยเจ้าน่ะ
ชื่อซองทวงคน
ด้วย อืม
เพิ่นละซื้ออันนี้ ซื้ออาหารเนาะบ่น้องแฟด้
เอ ยแม่นแม่นแม่น
เนาะเป็นเพียงผู้ถือมาซื่อๆแต่ว่าก็ขอบคุณขอบ
แม่น
สบายดีเด้อบัดทุกคน
สบายดีบ่แล้ว
สวัสดีครับผม
สบายดีบ่บอส
สวัสดีครับ
อ่ะสบายดี
ว้าตัวกล้องข่อยก็มืดแท้นี่
เจ้าก็สลัดคอย
คืออยู่เนาะ
เอ้า
สลัดเลย
เสียโอทั่วมาใช่นะ
แต่งตัว
เออ มาช่วยช่วยมันหน่อย
ถ้วยเด้จะสบาย
ช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
แต่งตัวงามแท้
ด้วยมันน้อยแล้วแต่เราที่กระซ้ำเนี่ยกระซ้ำกระซ้ำ
กินใส่หัว
กระซ้ำแล้วจะคือ
บ้ากระตามันน้อยมันใหญ่โพดอันนี้แหละพอดี
ซ้ำเมื่อเช้านี่ บ่โพดพอดี
มันบ่ใหญ่โพด
พอดีทำแต่งเดือน
สบาย
ฮะ บ้าคอยสิใส่โอ้นี่คอยกินอะไรคอยก็ได้สไลด์ก็มี
คือแต่งตัวงามแท้บัดนี้นะ
รับรองบ่ผิดหวังเฮ็ดถ้วย
เออเดี๋ยวให้เรากินรถใช่ยัง
แต่งตัวงามแต่งตัวงามเอาอย่าแล้วบ่บอส
เราว่าเราที่ล้างเองจะไรก็มี
เชื่อ เชื่อเมียข่อยมาอยู่น้ำสาวใบเบิดแล้วอันนี้เนาะ
อืม
รับคนดีเนาะ
แต่ใช่ว่าสิเอาพระมาให้ข่อยนะ
หุ่นดีเนาะ
แม่น
เมียข่อยก็ตุ้ยกว่านี้
ผู้ดีคือกันจังหน่อยเมื่อแล้วเราที่ให้นอนในน่ะเนาะ
หุ่นดีคือกัน เราเสียนอนนอกมุ้ง
เออ
เราจะนอน
ตายเนาะ
บ่
นอกแล้วคันว่าเรา
พอเพิ่น
ไอ้คือสวยไปลินไฟอยู่ที่น้ำ
นั่นน่ะ
เรามีชิ้นมีหนังกว่านี้สิล่ะ
อ้อยนะ
เราจะให้เจ้านอนนอกแท้จะว่าเมียเจ้าว่าตุ้ย
อ้วนนอนน้ำมวนน่ะคนจอยนะมีแต่กระดูกน่ะ
เหมาะ แม่
เออ
อันนั้น
พี่จัก
ได้อย่างนี้ล่ะเพิ่นเอามาให้นะนี่
คอยนะ
เว้าเบิ่งดู
ได้แต่เตียงบ่
ได้เตียงแล้วก็
ได้อย่างอีก
ได้ยัง
หม้อ
ที่นอน
ที่นอนไหม
ฮะ
ที่นอนใหม่
เอ
ขึ้นไป
อ
เออ
เบิ้งเต็มเลย
โอ้เบิ่ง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 
โอ้ขึ้นไปเบิ่ง
ขึ้น
เบิ่งเบิ่ง
ก่อนพี่น้องขึ้นไปเบิ่งก่อนขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
ไปเลย
อนุญาตแล้วบ่
ไปเลย ด้วยไปเลย
อ้าวเจ้าของบ้านอนุญาตแล้วต้อง
อ้าว
แต่คอยสิ
ของบ้าน
ขึ้นไปเบิ่ง
กิน
อนุญาตขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอาไปบ้างไปบ้าง
คอยสิกินทำบอกคอยสิกินเพิ่มไม่คอยสิกินเจ้าดอก
อ่าเด้อ
ได้บ่นอนใหม่เต็มเลยว่าซั่นอ๋อแม่นอลี
ใส่เบาลิ
คุณคุณพี่น้อง ดูน้ำมันพี่นะ
บา
อ๋อ
เตอ
โตได้นอนบ่นอนใหม่พี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ย
ประตูกับบ้านชมว่าประตูที่โมดอีนี่นี่ฮะ
นี่ดิมุ้งมิ่งที่ยุงที่นอนแล้วก็ฮู้จัก
อ๋อมี
ห้อยฮู้จักตากแล้วพี่น้องเอ้ย
มีหมองเมี่ยนกระตูกระเต็นนี่เด้พอแปะทางนี้มึงเนี่ยมุ้งนี่
นี่นี่นี่ได้หม้อมาแล้ว โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้หมอมาแล้วพี่น้องเลย
เพิ่นก็ทยอยสมทบเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้คอยเบิ่งอยู่
เรียบร้อย แม่นหลายคนก็ มา
คอยติดตามคืบหน้าความคืบหน้าไปเรื่อยๆเพิ่นเห็นเห็นงามแท้
เห็นปะ
เจ้ากินก้อนรถข่อยสั่งเผือเผือกับกระเปียกข่อยสั่ง
เออยางกระติ้ววันนี้นะยางกระติ้วออกรุ่นใหม่มีเซยแบบนี้คนบอกคอยบ่เคยเห็น
ของแท้เด้
ของแท้ปะคอยเสียเอาไว้มัดผมถ้าของแท้ของแท้แท้
<laughs>
อืม
ว่าเว้ย บักเทิดบักเทิดได้ของปลอม <laughs> ของปลอมเพอนะเพอปลอม
ไอ้เถิด
อ้ายอ้ายว่าเป็นบ่อ้ายเทิด
เด้อ ไอเทิดว่าเป็น
เออ
บรรณาว่าอ้ายเด้อ
เลย
โดย
ได้เตียงมาแล้ววันนี้เตียงตัวนี้
ยางกระติ้วก็ออก
เตียงตัวนี้นะ
มีแต่ตัวใหม่ๆเนาะ
เก็บไว้ค่ะ
คอยไว้มัดผมไอ้เทิดบอกให้คอยเอาตอนอยู่แปลงอ้อย
เอาไปส่งป้าแต๋วนะ
เออ
ไอ้สั่งเราบอกให้คอยเอาเราตับให้คอยยางตีนรถ
นี่นี่นี่ ตัวใดมันเท่น่ะ
ให้มัดผมคอย
ตัดไม่สิบแปดน่ะไปยืดเราเลย
เออตัดอันยางตีนรถ
ห้ามบ่มี โดยเพื่อมันบ่
เนาะบัด
ตีทับมาแล้ว
ขาด
เอ้
ซื้อเราเลยถ้าเราตีท่าไปเลยเนาะ
ยเนาะ
อ่าคันรอหน่อมันยาก
เอาเอาไปส่งแล้วเขาตีมันแน่น
ครับนี่นะพอลูกแพทย์
พักบ่
อืม
ผักกินกับ
นั่นกระจายเงินซื้อเราเลยนี่
หมักทั่วก็ได้
เขาจะเอาไว้เห็ดหน่อไม้ส้มนี่
คือเราเลยเป็นได
แสนหนึ่งเนาะ
แม่น
ยำหมักทั่วอืม
โอ้โหไม่ทู่อันนี้
อืม
จอง
เอ้า
ไม่ถูกขี้เป็นนี่บ่
จะหายนี่ญาติกินน้ำเอ้ยใบแล้วนี่ดูบุญญาติบ่
ข้อยสิ
หยาด
ลูกแพทย์ก็ยำหมักทั่วคือกัน
พอแพ้ยำหยาดบักทั่ว
บ่ปรุงเด้บ่มีบ่
อืม
มื้อนี้ มีแต่ในนี้เขาใส่สำเร็จเลยบ่
แซ่บอีหลี
เครื่องปรุงนะ
อืม อืม
ได้เครื่องปรุง
จาก
มี
หรือเปล่า
บ่มี
ได้ปะ
มีแล้วว่ะสบาย
บ่มี
ได้กะปิ
หืม
หาบ่รู้บ่ไป
เขาปรุงเขาปรุงสำเร็จเอาซื่อๆนี่
บ่มีมันต้องมีนะสบาย
บ่มี บ่มีนะ
ปกติน่ะเขาเตรียมให้เบิดเด้
บ่มี
เอ้า
แสดงว่าเขา
นี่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 
เด้อยู่พื้นน่ะอยู่พื้นน่ะมีอยู่
แสดงว่าเขาบ่อยากให้สบายเป็นโรคกระเพาะ
นี่
อืม
ใส่ใส่สิบ่มีเนาะ
อีกถุงหนึ่งมีบ่นี่นี่นี่
เด้
นี่มี
มีฮอนบักพริกมาเลย
เออมีฮอนเมียพริกกะปิป่ะนี่
ครบครบครบ
ไอ้เถิดมาแหละอยู่แล้วสิเจ้ามาเว้ยเบิ่งคอยนี่เลยเราสิลักเสียบคนบู
อยู่ไหน
ตัว
แซ่บแซ่บ
เอายังบ่เสืออยู่อะไร
อืม
ถ้า
แหละ
โอ้ได้เสื้อถึกใจว่าเสื้อน้อยอ่ะ
กินมาทั่วสิแซ่บเหรอ
ด้วย
เออใส่เสื้อ
คอยยันพัว
ยูโป้
อ้องพร้อม
คอยลักเสียบคนสิเจ้าซื่อ
สีมืออ้ายกำไพเพิ่นได้หาซื้อมานะ
เออขอบใจได้
โดยยูโป้ไหม
เพิ่นเลือกเป็น
มักชิบเลยเนาะ
เลือกเป็น
มักหนึ่ง
หนึ่งได้ที่หนึ่งเนี่ยบัดนี้พี่น้องได้ไงกูมือ
รางวัลที่หนึ่ง
เย้
ไปไปแบบตอนแรกแล้วก็ดังไพ่แล้วถ้าเจ้าเก็บขยะนี่เด้อ
เลย เลย
จูดเนาะ
ได้อยู่ว่าเบี้ยงนะ
ได้
ฉันไอ้บดแทงน้ำให้ได้
แทงน้ำอีกแล้วบ่แม่นว่าทางน้ำ
แม่นทางน้ำละ
<laughs> เจ้าสิแทงมันแทงบ่เป็น
เจาะน้ำเจาะน้ำ
เจาะน้ำก็แม่น
บาดาล
บุญน้ำ
เพอนี่พี่น้องเพอนี่
บุญขี้ดินเอาน้ำ
เพิ่นนั้นบ่เทินมัก
อันนี้นะ
นะนี่
สบายเพิ่นมัก
ลินบินลินบนหัวน้ำนะไอ้นะเฮาให้ใส่น้ำซีนี่นี่ดึกใส่กันเอ้ยค่ะ
ข้าวเปียก
แสดงว่าแต่ยังน้อยพุ่นนะ
เออ
แต่ยังน้อย
ไอ้บอกให้ใช่ตัวนี้นี่ ตัวนี้นะไว้
เอาไว้ให้ไอ้เถิดกินนั่นน่ะ
ปรุง
เนาะเนี่ย
ฮะ
เจ้าเฮ็ดชีพก่อน
ไอ้เถิดอยู่ใส่วะ
แตง
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันเนาะ
ซบ
ลงหยอกกันก้นหนองคุณไหน
เบิ่งค่อยสิไปเบิ่งอันเครื่องของที่บ่ใส่น่ะมามานี่กัน
อย่าไปนะบ่บอส
อยากเบิ่งเสื้อผ้า
เดี๋ยวจัง ให้เจ้าของบ้านเพิ่นพาขึ้นไป
บ่แล้วไปขายเบิ่งอยู่หั่นเด้เพิ่นบ่ได้ให้
ไปเลยไปเลยตามสบายคอยบ่ได้ให้
<laughs> เอาซะ
แต่ไอ้เถิดจะบ่จักแล้วจักเราสิให้สิเจ้าหรือบ่จักคอยบู
อยากได้รถกระบะด้วยข่อย
ของงามของงาม
แต่คอยนะคอยให้ไป
ฮะ
อยากได้รถกระบะ
จะได้รถกระบะอีกเลย
เว้าเนี่ยเป็นไปบ่ได้เลยข่อยนะ
จะได้อันใช้ตรงยางบ่ตุ
นี่นะนี่รถกระบะจิมาไว้แก้เตียงแก้หยังนะ
ได้ใช้ตรงยางแล้วเฮานะตู้เอ้ย
ยันบ่ได้เลยข่อย
คันใช้ตรงยางจะได้อยู่แล้ว
เท่าไหร่เนาะ
รถกระบะ
รออีกสี่ห้าหกเจ็ดปี
ขอนั่งเตียงหน่อยเด้อ สบาย
นั่งเลย
อ่านั่งเลยเด้อเตียงเลยเด้อ
เตียงใหม่งามแท้นี่
กินบัดนี้กินกิน
แต่เตียงงามอย่างนั่งได้ข่อย คันนอนก็ได้ได้นี่เนาะ
แซ่บอยู่บ่
เลย
ขอนอนหน่อยเด้อ
นอนเลย
อ่าโตพี่น้อง
กินได้ไหม
พอแผดขอนอนลองมึงพอแผดบาทหนึง
คักบ่ รับจ้อย
อ๋อห่มเย็นในจ้อยรับสบายเป็นนี่ฮะอ๋อข้ากะดีนี่ฮะ
<laughs> เออ
โอ้โตอยากได้มือตั้งไว้เฮือนดิ
กินแบบนี้ตอนเคยกินนะแบบนี้เคยกินนะ
มีเงินก้อนข่อยสิซื้อเอามาตั้งไว้เฮือนข่อยจะได้อยู่เตียงไว้เฮีย
อือหือสุดยอดสุดยอด
อืม
ข่อยมาตั้งไว้ให้ลูกข่อย
จะกิน <laughs> คนบ้าน
เหมือนยังมักเพชรบ่น้ำมือน่ะสบาย
กัดมาพริกเฉยบ่นะ
บ่ถุงมักเพชรน่ะ
คนบ้านตะโน่นนั่นไปกินเพอคอยสิว่าพื้น
บ้านชะนูนที่ใช้
ตะนุนใช้
ไปกินเพอ
โอ้
บ้านชนนชัย
บ้านตุ้ยจุยผู้
แม่น
ไปกินเพอแล้วกินเพอมาเป็นแหละ
เฮ็ดจังไรปะนี่
<laughs> กระดาษคอยเซ็ตปากตัวขาวๆเลย กินกับเพอเตย
<laughs> จื้อปานนั้นบ่นี่ฮะ
เช็ดเช็ดชู่น่ะบ่
อืม แม่กระดาษพูดแล้วกินกับเพอเลย
<laughs> บอกไปแม่ได้ดีบ่สบาย
แม่เลย
เอ
เอาเป็นได้เจ้าก็กินกระเพอคิดว่าเป็นของแก้มบ่
อ
ไปคิดว่าเป็นของแก้ม
โอ้ย เว้าแนวหัวแท้สบาย
เนาะ
ไปเอาน้ำบ่บัดนี้
แบบบวงนะฮะ
เอาไปเอาบ้วน
โอ้
เพิ่นบ่ได้บวงมาเด้
เอาบ่วง และพี่น้องเอ้ยใส่โอกิน ใส่ถ้วยบัดเดือถ้วยเราว่ะ
บ่ เอาไว้หันแหละของของเล่นลูกเฮา
ก็เลยใส่โอ
โอ้ย ไอ้เธอจักเราไปใส่เราไปเฮือนสแตลบ่เห็นบ่อยู่ทางนั้น
บ่เห็นจักหน่อยเรามาแหละ
แล้วขอป้าแล้วไปนะ
แล้วเข้าป่าเราไปเอาไม้จักเอาไม้มาเฮ็ด หัวเฮ็ดหยังมาจักเฮ็ดอันนี้แล้ว
คอยกินแล้วคอยก็สิไปคือกัน
ไปไส
คอยสิไปหาเลาะลิน
โอ้ยบ่ไปได้ บ่ไปไกลได้ จักหน่อยบ่เทิดมาบ่สิบ่เห็นอีก
คอยหูได้
ฮะ
จะฮู้ว่าแซ่บบ่เผลอเนี่ยข้าวเปียกฮะ
ไอ้เธออยู่นี่นี่กินกินข้าวเปียกน้ำเฮา
โอ
แซ่บ
้
แซ่บบ่สบาย
แซ่บ
สุดยอดอะไรเนาะ
อืม
เมื่อวานนี่กินเผลอมื้อนี้กินข้าวเปียก
อืม
แซ่บแซ่บ
เป็นจังได๋ซุมอ้ายมานี่ก็ดีใจอยู่บ่ซุมอ้ายมาเยี่ยมนี่พื้นบ่
เลย
มื้ออื่นอยากให้มาอีกบ่มื้ออื่นนี่
ลูกซีนมีสองลูก
อืม กินลูกชิ้นพี่น้อง มวมปึ๊บมวมปึ๊บ สุดยอด
ใครบ่รถตู้บอสนะ แซ่บเอ้ยไป
เลย
คันอยากกินแบบอยากกินแบบนี้นะเจ้าต้อง อย่าดื้อเด้อ อย่าพากันอย่าดื้อเด้อ มีเห่าบ่ในหัวฮะ
อืมคอยบ่เคยมีเห่า
ช้าอยู่บ่ล่ะ
ค่อยกินน้ำแหน่เผลอนะ
จ้า กินเนาะบ่แม่นเพอ
เปียก
แซ่บแซ่บกว่าเพอบ่
เปียกเส้น
ไม่รู้ไทยพี่น้อง
คอยมากินข้าวเปียก
กินกินทำไมกับนี่นะ
แต่มื้อหน้าซื้อร้อนให้คอยกินเด้อเส้นน้อยๆขาวๆน่ะ
กินร่อนบ่
อ๋อ
เลย
อาบอยู่บ่น้ำนะไอ้ทามเลยเด้ออาบเด้อ
อ่า
สบู่กานุแก้วชื่อให้นะยังบ่เบิดดอกคันงัวบ่กินนะ
อาบเราอาบอยู่ซุมื้อแม่นบ่
คอยมืด คอยอาบอยู่คู่มื้อ
เพราะว่าตะกร้าสบู่อยู่พุ่นวะน้องชาเนาะ ข้อยไปกินนี่ข้อยเห็นอยู่
เอาไปแล้วใช่แล้วบอกตะกร้าสบู่ซื้อมาให้
เห็นแล้วข้อยเห็นอยู่ตั้งอยู่ขั้นน้องชา
เอามากินน้ำ เขากินในวัดทางเขาชื่อเลย เอาจากเป็นหัวชื่ออะ ให้พ่อไปกินบ่เสือก็ได้เป็นเจ้าของชุด
มันเอาดาบทบน้อยหนึงนี่ ตายเอกมาจ้อยบ่กินแล้ว เนาะ
ว่าเนาะเพิ่นเป็นของนะบ่จอยมีของนะ
อ้าวมันคว่ำบ่นะเอ้ยใบ
อ๋อ
มันคว่ำบ่
เห็นแล้ว
ไม่ได้เหลือจะมากินนี่
อันนี้นะให้เอาไปส่งบ่เตียงนี่
ไปส่งเขาโลด
ให้เธอตี้ไปส่งเราเป็นคนเอามา
อืมให้เขาไปส่งเอง
คันชั่นล่ะเฮาเอาผ้ากระตังมาผูกดึงขึ้นคือเก่า
สี่ห้าก็ใช่นะ คันใช่แต่อัน
ฮะ
เพื่อกั้งเตียง
บ่แล้วเบาลิ
ยำดอกบ่
อย่างไผ่นี่
มุงนั่นก่อนเนาะ
ไปไหว้ทางพุ่นได้ไปมุงทางพุ่น
มุงไหนยังบ่ได้มุงนี่
ยังบ่ได้มีงบติ
มีงบแล้ว ถ้าจะมีงบแล้วจัดมาโลด
ได้เมื่อวานนี่พูนเรา
โอ
ให้
้
สิไปส่ง
เราไปตัดเสาโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้บ่เทิดไปหาเสา
อืม
ลองปรึกษา
มีงบแล้วบ่ฮะ
ให้ได้ไม้กันยังสองเส้นฮะ
มีงบแล้ว
ยังอยู่หนักได้ยินแม่เพิ่นเว้าอยู่ว่าให้เบิ่งตัวนี้หั้นนะว่าสิออกไปเท่าใดหั้นนะ
คือว่าหาไม้ตัดเสาต่อ
จักแผ่นจักแผ่นให้คำนวณเบิ่งเพิ่นว่า
โจ้เบิ่งเด้อข่อยจะคำนวณเด้อ
อ่าลองคำนวณเบิ่งคร่าวๆหั้นนะ
บอกข้าวแล้วคำนวณเป๊ะด้วยเขาคำนวณ
อ่าเป๊ะลองจัดดู
ก็
เอาเด้อ
จะเฮ็ดว่างตั้งคู่ตั้งแข่ง
สอง
สี่เมตรกับสองเมตรห้าสิบ
สอง สอง
เบิ่งนี่
สองกับ
อ๋อ
สาม
โดยที่บ่เปื้อน
บ่เทิดเฮ็ดเป็นเนาะ
เป็นได
สอง
บ่อนตั้งขู่ตั้งหยังเรา
พอแพทย์คิดไม่ถึงว่า
คิดไม่ถึงเลยข้อย
อึ้งเล่นบ่พอเพชร
แม่นเราก็
มีจ่ายมีอย่างต่ออีก
เป็นอยู่บ่เทิดก็เก่ง
สิบห้าแผ่น
สิบห้าแผ่นจักพุทธ
มาพี่
เจ็ดพุทธบ่หรือแปดพุทธ
เราก็แทกความยาวแล้วพกพูดก็ได้
หกฟุตหกฟุต ข้อยคิดว่าหกฟุต
สัปดาห์หน้านี่บ่พอเพชร
สิพอดีคงหัวหกฟุต
คอยว่าเก้าแผ่นมันสิบห้าบ่ได้นะ
เก้าไปได้ล่ะ
บ่ฮอดดอก
เก้าแผ่นไหมเอาจีมุงมาหอดพี่
แม่ต้องมุงคุ้งพี่แล้วคงเจ้าหน้าพี่
มองลามออกมาพี่บ่
เออ
โอ
มุงไปได้จ้ะเจ้าว่า
้
อืม
มุงยาว
ถ้าเจ้า
อืม
ชุดเลยเนาะ
จะมุงเอาเจ้าเอาแต่ตัวขึ้นใหญ่เพื่อนหลังใหญ่นะบอก
อืมไอเฮิร์ดขึ้นไปลี่อยู่นี่เลย
ตัวตัวบ้านนะ
หมดแล้วมาทางนี้เด้ทางนี้ให้ทางอย่าง
มุงเอาแต่หน้าเฮือนพี่แล้วมัน
สิบห้าแผ่น
อืมใช่สาม
ถือ
เจ้าเสื้อปะ
เสาใช่สามกันนี่นะ
เชื่อเรื่องไหน
สามเสาอยู่แล้ว
แม่นสามอยู่แล้วสามเสา
หมดสิเจ้าหมดสี่คนนี่เชื่อปะ
อ่า เชื่อ
บ่เชื่อเด้
<laughs>
เชื่อเรื่องไหน
คือไอ้ว่าอะไรจะดื้อ
เชื่อปะ อืมเชื่อปะ
จะดื้อเด้อ
ว่า ไอเฮิร์ดนะเราเป็นซองโตระวังเฮ็ดเจ้าได้
เฮ็ดแต่เจ้าแล้วสิเฮ็ดเพียงข่อย
แม่นเฮ็ดเจ้าแล้วเจ้ายังอยากได้ลูกอยู่
ยันว่า
<laughs> เอาไปเลยบอกคำไพ่
ใจเกินร้อยว่าเพิ่นก็ได้
ใจก็เลยเว้ยนี่
เกินร้อยแล้วเขา รุ่นนี้
อ่า
รุ่นเอาโชนี่ต้องใจเกินร้อยเลย
ไปหาเออนาแม่คอยสิไปนะเอาเนาะ
บ่ไปได
เจ้าจะไปใช้นะ
ไปหาลิ้นเดือนแม่ไผ่ลง
บ่ไปก็ยา
เจ้าไป แนวใดนั่งเล่นน่าจะข่อยแหน่
ส่งก็ส่งขาดเข้าตู้เอ้ยนะขอร้องตู้ขอร้องตู้
ขอร้องไปได้นะขอร้องทุกงานเข้านะ
ขอร้องอย่าบีบตู้มันเต็มนะฮะขอร้องหนูกราบแต่ตู้ไป
เว้ยมานั่งพี่มานั่งพี่
<laughs> ว่าอะไรดิ
มานั่งกันพี่นะตู้โว้ย
บอกให้บอกคำไพ่
หายแล้วอย่างนั้นนะ
ให้ว่าเราขอร้อง ขอร้องส่งขาดว่ะ
แซ่บบ่สบาย
ส่งขาดกันยิบแล้วว่าตู้
ส่ง นิดยังไงมันขาดไม่ได้นี่หามึงไง
ให้คอยชื่อเค็มชื่อได้ฮะบ่เอา
มื้อ มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
มันกว้างไอ้ตู้
ยังบริยาบ่พายถุงเมียนะ
ฮะ
เขากินข้าวกับตำมะฮุ่ง
ยังบ่ยาแล้วยังบ่มีเงินชื่อเนาะ
ตำบักหุ่ง
เงินเดือนออกก่อนบ่
ตอนเที่ยงได้ซะ
แมน
ไอ้เธอเรากินข้าวนั้นเราไม่ได้เคยเอิญดวงวิญญาณไอแมนเลย
เฮ้ย ผมบอกเล็กเบิ่งจ้างก่อน
ฮะ
อืมอย่าแล้วอย่าแล้ว
ทงบ่โอซ้ำกันได้กับทงข่อย
ทงค่อยก็ขาดคือกันนะ
เรากินเฉยๆอยู่
เออกิน
บ่ของเจ้ายังใหม่
อ้างถุงประเภท
เฉยๆ
อยู่จ้ะ
ชื่อถุงไหน
ไม่อยู่ห่างสร้างเหมือนแต่ว่ามันขาดแล้ว
อ่าต่อ
พ่อแพทย์
ฮะ
ถ้าเจ้ามีงบซื้อธงให้ข่อยว่าธงข่อยยืมธงเมียนี่ฮะ
ข้อยบ่มีข้อยกะ
ข่อยจะจะทดแทนเมียเมียว่าเก่าพ่อถิ่มเจ้าไปสามมื้อ
ย่อมกันเชื่อให้แต่เจ้าผู้เดียวผู้อื่นมานำกันก็เสียใจแล้วเนาะ
แม่น
ว้าว
เจ้ายังว่าบ่ได้ยืมธงเมียข่อยที่ยืมธงเมียน่ะ
เอาบอกกับไผ
เมียให้เลย
อย่าเว้านะ
อดเอาอดเอา
นะ
ไผก็อยากได้ไม้คือกัน
เราออกมาจากกล้องคอยก่อนซะ
<laughs>
โอ้ยอกแต่การทีมงานนะครับเอ้าให้ลืมกระแจไว้นี่
เอาได้เก็บเฉย
บ่าวโอลิ
เบาลีไปเก็บไปเจ
กันเชื่อให้แต่ว่าคำไพ่ข่อยกันให้กันนะข่อยก็มา
บาโอลิ บาโอโลแหละ
น้อยใจบ่
คู่มือ
ตกกัน
เอาไอ้ทำซื้อจัง
น้อยใจ
ฮะ
ไรผู้นี้นะ
โทรศัพท์พระเจ้ามันให้มีผู้ละสองเครื่อง
โมโห
เอาดีๆจะรอรับประชุม
บอจังหน่อยพวกนั้นสิเก็บกำไว้ชื่อนะอย่าบอกดีกว่า
บอกรถ
อืม
อืม
อันนี้นะพ่อลูกแพทย์
มันก็เพราะลูกแพทย์
ต่อมาเลยค่ะแม่นไพ่นะ
ได้ลูกพระแพทย์และคนบันบันดงพุงนั้นได้ลูกพระแพทย์
อืมบอกว่าบอกว่าถึงเพื่อน
อันนี้ได้ใช่
เช้าเช้าเช้า
โอ้โหพ่อลูกเพิร์ดนี่นะ
เฮ้า
อืมเรากินเรากินลายเลย
ชื่ออะไร
แซ่บเฉยอร่อยเฉย
เราพัดก็เปิดห้องได้นะ
เดี๋ยวเผื่อความแจ้ง
จากแล้วแบตเบ็ดไว้เลย
เอาคอยกินข้าวเปียกนี่คอยกับข้าวซ้ำข้าวเปียกนั่นแหละ
นัดหกสิบจนค่าจนค่ำกับมันสิเบิด นั่นน่ะ
มื้อนั้นคอยยังกินข้าวเปียกก็กินข้าวเปียกคอยกับข้าวคือข้าวเปียกเลย
ขาวคือกระเปียกบ่
เลย
กินยาขาวแล้วกินเรื่อยๆยาขาวนะ
งามเสียข่าวซ้ำบ่คอยนี่
อืม
มันจะขาวเด้อ
ฮะ
ว่าอีก
กล้วยอีก
สบายมื้อเช้านี่กินอยู่บ่ยาขาวนะ กินอยู่บ่มื้อเช้านี่
กิน
เออกินชูมื้อเด้อ
โอ้นั่น
ตอนเช้าตอนแลงกินชูมื้อ
ไม่ได้ไอเถิดนะเป็นเอดให้คอยกินแทนนะ
ใจ
ไว้
เป็นโรคเอดส์
แนวกินแล้ว
ว้าวไปทั่วทีบอยู่
เข้าไปทุกที่
ได้ได้บ่กระมังซักผ้านะ
หั่นเนาะ ได้ละได้
มี
ได้แล้ว
เออ
เพราะว่าขอโทษทำ
ได้แล้วอยู่ข้างบนเลยตู้
หาก
ว่าแสนแล้ว
มีแต่กะละมังอย่างมันก็ยังแตกคือเก่าเท่า
ขึ้นมาเบิ่งด้วยตู้เอ้ย เพิ่นอาเพิ่นอนุญาตได้
บ่แตกเจ้าก็บ่เห็นแห้งแล้วเนาะ
เห็ดแหง
พอลูกแพทย์
บ่ถึงยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยตอนนี้
เนาะบอกรีไปตรวจสอบแล้ว ที่นอนใหม่
แม่นบ่
นี่
ที่นอนใหม่โดเรมอนเนาะ
เก่งจังเลย
โดเรมอน
คักปัญญัง
มักจะบ่สบาย นอนนุ่มเลยแล้วมื้อแลงนี่นะ
จะว่าพอแพทย์จักโลนี่
มื้อแรงนี่นอนอ่อนเฉยแล้วมื้อแรงนี่
สบาย
เขาซื้อพันบาทได้
สบาย
พันบาทบ่ โอ
สบาย้
มื้อแรงนอนอ่อน
จักโลพอแพทย์
ที่นอนที่นอนคอยกับ
เฉยแล้ว
นั่น
กับเคยนอนกับอันผัวเก่าคอยผู้เสียไปนะ
เดี๋ยว เธอเสียใจได้จะว่าไหม
บ่
เดี๋ยวบอกหายเถิดอย่างนี้นะ
กับผู้เก่าคอยผู้เสียไปนะ อยู่บ้านที่น้ำอ้อยนี่
ฮะ
จะปากไว้นะ
บางอย่างแก
มันยังอันนี้
รถตันทางงัวอีกแล้ว
นี่
มักมักโรโด
หมัก
มากาโรราโร
หมักคาราโดในใช้สิมี
มากาโรราโรอยู่ใช่นะ
เขาไว้ปั้นกิน
ไปปั่นกินในตลาดเนาะสบายเนาะ
อืม
เฮ็ดน้ำปั้นกินแซ่บไหม
โกโรโร
มีแต่มากสเต็ปปูรูบ่มีเนาะมีแต่ของไฟของมัน
มีของไอ้เทิดแล้วนะว่า
<laughs>
โอ้ยสบาย
ก็ไปทั่วเนาะ
แม่น มันบ่มีได้แบบน่ะ ผู้ใดสิขาย มันบ่มีขาย
ฮู้มันไอเทิดให้สิเจ้าลองใจคนน่ะ ความจริงข่อย แม่นข่อยสิอ่อแอคน
บ่เทิดนี่ลองใจบ่
เอาลองใจว่าเมียข่อยซื่อสัตย์หรือสัตย์ซื่อส่ำใด
โอ้
อืม
เอ้า
เจ้าว่าอันพอแพทย์มักเจ้าบ่เลยเนี่ย ฮะ
บ่ข่อยบ่ได้อยากมั่งครอบครัวของพ่อแพทย์
เอา
อันนี้นี้เรา
เรา
ดี
รู้จัก
เห็นจัก
อะดี
เบ้าได้
เนาะ
เราบ่อยากมาครอบครัวของพ่อแพทย์เราอะ
ถือว่าสุดยอดเนาะ
อืมแต่ความจริงน่ะกันว่าข่อยเอานี่จักพ่อแพทย์ป้าหันเมียก็บ่จักก็ไปเจอกันนี่
ว้า
โอ้โหเพจ โอ้เพจเบิดจักที่ว่ามีแต่หัวอย่างเดียวป่ะนี่
ว่าวลีว่าเลยเนี่ย
อืม
มักเจ้ารถวะฮะ
ไปเจอสามีคนนี้ก็เฮ็ดนี่ป้าเมียหมดละ
เอา
โอ้ย้านแล้วข่อยก็ได้ย้านแล้ว
พอแพทย์ยาแม่พอลุงแพทย์
ย้านเสน่ห์เจ้าใบ
อย่าไปใส่ได้เราสิปาเมียเราเด้อ
อย่ามาใส่ข่อยได้ข่อยย้านได้
เจ้าเคยได้ยินบ่สนีสดชื่น
ยังติดบ่บ่แผลยังติดอาต้อนบ่
แม่น
เจ้าเคยได้ยินบ่สนีสดชื่น
บ่ได้
เสน่ห์สดชื่น
พัตยากเพออลีมันนี่เนาะกินแล้วแซ่บอลี
อืม
จนสิเบิดเนาะ
แซ่บบ่
มีที่คอยติดเสน่ห์เจ้าแล้ว
ถ้วยหนึ่ง
เจ้าไปติดเสน่ห์คอย
บ่าวบอสอื่นน้ำลายห่างน้ำสบายเห็นสบายกินสดแซ่บ
เกินเพิ่งพอกินละอิ่มละ
พอลูกแพทย์ก็ยังติดนั่นบ่ติดเสน่ห์คอยก็มาหาคอยคู่มือป้าไม่ลูกแพทย์
<laughs> เออแม่นความลาวได้นี่มากูมือ
เอาพุ่นบ่เลยนะ แม่น
ติดชะนีสบายแล้ว
อาจเป็นไปได้
พอแผนน้อยติดชนีสาวบายแล้วมาถูกมื้อ
พี่น้องในคลิป่นี้กระดัก
แม น
พอแพทย์ใหญ่คือบักเทิดเอ้ย
สบายคลิปเออ
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่า พอแพทย์ใหญ่กับบักเทิด
เอ
อันนี้พอแพทย์น้อย
อ พ่อแพทย์น้อย
น้อยอันนี้พี่น้องเลย
อ่าพี่น้องเนาะ บ่เทิดเพิ่นไปหาพื้นหาลักหัวว่าซั่นหาอีจังล่ะเข้าป่าพู้จักเราไปตัดเอาหยังพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเลย
นี่เราเห็นอันนี้พี่น้อง บ่เทิดเราเฮ็ดตอนกำลังสิออกไป เราเฮ็ดตอกไม้ไว้ ตั้งคุตั้งหยังเวลาตรงน้ำ พี่น้องพี่น้องเนาะ
พี่น้องไป
ตรงน้ำตรงหยังได้ก็จังสำบายแล้วว่ะนี่พี่น้องเอ้ย
ใจปรารถนา
โอ
ทุกอ้ย่างพี่น้องเลยเนาะสำหรับที่นี่
ยพี่น้องเอ้ย
พอน้องแพทย์คอยนั่งอยู่เพื่อนเราเลย
ขอตัวจบคลิปเด้อสบายเด้อไว้พบกันใหม่
อ้าโตขึ้นไปนั่งอยู่เฮือนเบาลิ
กล่าวว่าสบายดีสบายบ๊ายบาย
สบายดีเด้อพอน้องแพทย์
สบายดี
คอยนั่งอยู่เพื่อนเพื่อนนี่
ใช้กูค่อยค่อยขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เบิ่งรถนี่
โอ้ผู้สั่นไว้ นั่นไว้นี่โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องเนาะ
เราจักไว้ได้น่ะกระสอบกระซามได้เลยเด้กระซาม
ฮู้จักไว้พู้น แม่น
แพบ
ขอเทิดเราไปตัดไม้มาดีได้นี่ยังบ่แล้วนี่
ได้เบิดครบสุด
ได้ถือว่าสามัคคีกันเด้ทีมงานบ่ว่าที่เป็นทั้งบ่อแสนกับสามัคคีทั้งทางเฮาเนาะ
อืม ยังขาดอย่างหนึ่งแหล้วแต่มื้ออื่นเจ้าจะบอกข่อยลืมเลย
ขาดยังพลอยบ่
ขาดไม้พลอย
แม่นไม่พอยว่าเจ้าสิซื้อมาเมื่อเช้านี่เขาก็เลยบ่ได้ซื้อ
แม่นข่อยลืมมื้อเช้านี่ข่อยพาวโพด
ของว่าวอยู่แวบๆ
เข้าไปพร้อมหันวัดบ่มีในห้านสองสามห้านนะห้านเวียดนะ
เออ ลงเลยบ่
แม่นเอาเป็นมื้ออื่นพุ่นละ
แม่เอาโอเค
จะได้ก็อย่าลืมเตือนข่อยหน่อยเด้อ
เดี๋ยวค่อยจบคลิปก่อน อย่างไรก็เบ้าลี่ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
เอ้าพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าซัพพอร์ตทางเบาลี่เนาะแล้วก็
เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ละ
ถ้าบ่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบาลี่ก็บ่มีงานถ่ายบ่มีงานเฮ็ดคือกัน
เนาะพี่น้องนี่แหละเฮือนบ่อเทิด เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายบ่อเทิดตอนนี้บ่ฮู้ไปทางใด เอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องจังใดก็ต้องขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนทางผู้หลักผู้ใหญ่ ทางแม่หั่นแหละพี่น้องเนาะอยู่ทาง อ่าฝรั่งเศสพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ เอาถือว่าขอบมกขอบใจที่ติดตามและให้กำลังใจพ่อน้องแพทย์น้อยเนาะอ่านคอมเมนต์ก็ดีใจพ่อน้องแพทย์ก็ยิ้มไปนำ เพราะว่าได้กำลังใจจาก เอฟ ซี จากผู้ใหญ่ที่ว่าคอยติดตามและ สนับสนุนในการรับชมพี่น้องเอ้ยนี่พ่อน้องแฝดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ต้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องจังใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเอ้ยเนาะ